หลังจากที่เรามัดเมื่อเช้านะครับ ตอนเที่ยงเราก็มาเก็บข้าว เก็บใส่ ผ้าตาข่ายนี้นะครับ เราก็ใช้รถไถ 4708 ทยอย ทอยมานะครับ ลากมา นะครับ นี่คือรถลากนะครับ ลากทีได้เยอะเลยนะครับ นะครับ รถไถรุ่น 4708 แรงนะครับ ใครว่าไม่แรงแรงดีมาก ดูนะครับวิธีเท ทำอะไรทำได้ทุกที่นะครับ รถคันนี้ เนี่ยครับที่เก็บมาแล้ว ครึ่งนาแล้วนะครับ เหลืออีกครึ่งนา สังเกตดูตอนเทนะครับ ผ้าตาข่ายนี้ทนมากนะครับ ได้ทีละเยอะมาก สังเกตนะครับ กดเอง นี่ กดแล้วก็เท นะครับ เข้าที่ ก่อนเทแล้วก็เอาผ้าตาข่ายสีเขียวปูก่อนนะครับ ปูกับพื้น เพื่อให้ไม่ รองรับเม็ดข้าวที่ร่วงนะครับ เรียกรถมาสีอีกทีหนึ่ง สีก็คือปั่นข้าวออกจาก เม็ดข้าวออกจากฟางนั่นเองนะครับ สังเกตดู เห็นไหมครับ ทุกวันนี้มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย รถไถนะครับ ลงไปปลดนิดนึงนะครับ จะเทเลยก็ได้เนื่องจากลานแคบนิดนึง ก็เลยยังไม่ได้เทนะ รถรุ่นนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับ กบล่องอ้อย เกตหน้าดินนะครับ ที่รกๆร้างๆ หรือว่ายกของนะครับ ยกมันสำปะหลังทำได้ทุกอย่างนะครับ สารพัด คูโบต้านะครับ 4708 นะครับ 47 แรงหรือที่เขาเรียกอีส้ม อีสานบ้านเฮาเอิ้นอีส้มนะครับ นี่แหละครับ แห้งคัก เดี๋ยวนี้ออกหลายครับ ออกเกือบสุดเฮียน ล่างแล้วครับนี่ เห็นบ่ พักผ่อนก่อนเดี๋ยวไปเก็บต่อครับเหลืออีกบ่หลาย